สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ สวัสดีนะคะคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ โอ้ยย้อน สนุกไหมลูก พ่อนกปล่อยลูกสาวเล่นดินนะ มีความสุขใหญ่เลยนะคะ ว้าย ย่นชุบแป้งทอด โอ้ย เอา ระวังตก อย่าปีนนะ สนุกเลย ย่นบอกหนูชอบแบบนี้ นะคะฝนตก น้ำก็ขังนะคะ ตกหนักเหมือนกันนะคะ ที่พัทยาช่วงประมาณ 9 โมง 10 โมงนะคะ จะเป็นช้างชุบแป้งทอดแล้วนะคะ แม่ๆจ๋า สปาโคลน โอปอบอกว่าวันนี้สปาโคลนให้แม่ๆดู ผิวหนูจะได้สวยๆ ลื่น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  <laughs> เอ้ย เอาเล่นกันใหญ่ คลายเครียดนะลูกเนาะ เล่นคลายเครียด เอ้ย เอ้ย ดินที่ไหนทำไมมีหินด้วย เอานอนก่อน เอานอน เออ เอานอน <laughs> เอ้ย น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยย้อน ไม่โดนหัวแม่เด้อ มีแต่หิน ลองเอากล้องมาไว้นี่ก็ได้ ลองเอากล้องมาให้หน่อยเด้อ มี เอาแต่กล้องมา โอ้ ล้ม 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 เอาเก้าอี้มาด้วยเด้อ มาเล่นทางนี้ ปอ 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 มาเร็ว มาเร็ว มาเล่นทางนี้ลูก ไว้นั่นแหละ มองไม ช้าง อ้าว อ้าว <laughs> ไปไหน มาเล่นดินก่อน มาเล่นดินก่อนมา เฮ้ย อย่าพังกล้องแม่ก็พอแล้ว สปาโคลนนะคะ คือเห็นสร้าง สร้างคือเป็นสีนี่เธอ อ้าว มุกดาเจาะแล้ว เจาะแล้ว เจาะแล้ว พาน้องเจาะแล้ว ไปเล่นดินต่อลูก ไปเล่นดินต่อ ไป ไป พ่อปล่อยให้เล่นแล้ว ไป ไปแล้ว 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 มีความสุขเลยนะคะ ได้เล่นดิน ความสุขของน้องช้างนะคะ คือการได้เล่นดินนะคะ ได้เล่นน้ำนะคะ ได้ เดินเล่นแบบอิสระนะคะ โอ้ ตดดังเถอะปอ
มีน้ำใส่หัวเทียม น้ำใส่หัวเทียมไหม
ตดดังมาก
เออนั่นแหละ
ดูพี่มุก <laughs> ไอ้พุงปิ้นอ่ะนอนลงนอนลง นอนลง เออ อะไรชิ้น โอ้ยเห็นชิ้นเห็นชิ้น ชิ้นอย่ามานะชิ้นอย่ามานะ ชิ้นอย่ามานะชิ้นนะ โอปอไม่กลัวนะ มอมแมมแล้วนะคะ หญิงย่นของเรา เอ้ย สปาโคลนแบบสนุกสนานเลยนะคะ วันนี้
ไปทางนี้ได้ละเนาะ
ไปละไปละเกาะแน่นๆเกาะแน่นๆ เกาะพี่ซีแน่นๆ น้องซันกับน้องซีนะคะ เอา ต้นสับปะรดไปให้น้องช้างนะคะ ไปให้น้องขนุนนะคะ <laughs> ขันหาง ขันหาง อ้วนเอ้ยอ้วน อุ้ยตดแม่ แม่ขวัญก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe นะคะ ให้ครอบครัวน้องโอปอนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ของน้องโอปอนะคะ สวัสดีค่ะ